สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ พบกันวันนี้ 19 กันยายน 2567 19:30 น.ครับ กระทรวงการคลังแจ้งครับโดย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งว่า ตัดสิทธิ์ หมื่นนะ2 ล้านกว่ารายหากไม่แก้ไขครับ2 ล้านกว่ารายเนี่ยไม่แก้ไขอะไรฟังครับ คือคนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้วนะครับ ขณะนี้นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์แจ้งว่ามีผู้ลงทะเบียน แล้ว ที่ปิดรับการลงทะเบียนไปแล้วนะขณะนี้ 36.4 ล้านรายแต่ว่ามีอยู่ประมาณ 100,000 กว่ารายนี่ ชื่อไม่ตรงกับบัตรประชาชนอันนี้ต้องแก้ไขครับหากไม่แก้ไขจะโดนตัดสิทธิ์นะครับ ประเด็นที่1นะครับ ประเด็นที่2มีประมาณ2 ล้านกว่ารายที่ ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน10000ดิจิทัลนะครับแต่ ยังไม่ยืนยันตัวตน ยังไม่ยืนยันตัวตนก็คือยังไม่ได้สมัครเข้าใช้งานแอปทางรัฐนั่นแหละครับยังไม่ได้สร้างบัญชีผู้ใช้ยังไม่ได้สร้างรหัสผ่าน ยังไม่ได้ยืนยันตัวตน จนเข้าใช้งานแอปทางรัฐได้นั่นแหละเขาเรียกว่ายังไม่ยืนยันตัวตนอันนี้มีอยู่2 ล้านกว่ารายซึ่งกลุ่มนี้หากไม่แก้ไข ก็จะโดนตัดสิทธิ์ไป2 ล้านกว่ารายเลยนะครับหากไม่แก้ไขนะครับ ก็ต้องรีบแก้ไขโดยการ ใครที่ยังไม่สมัครเข้าใช้งานก็กดเข้าสู่ระบบสมัครเข้าใช้งานนะครับและยืนยันตัวตนให้เสร็จส่วนใครลบแอปทางรัฐทิ้งไปแล้วนะครับแต่ว่าเคยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐไปแล้วลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน10000ดิจิทัลนะครับก็ต้องดาวน์โหลดติดตั้งแอปทางรัฐมาใหม่แล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่เพราะว่าเขารับข้อมูลลงทะเบียนไว้แล้วแต่ว่าให้สมัครใช้งานแอปทางรัฐนะครับ สมัครเสร็จสแกนใบหน้าผ่านอะไรก็แล้วแต่ผ่านตามขั้นตอนนั่นแหละเขาจึงเรียกว่ายืนยันตัวตนนี่มีอยู่2 ล้านกว่ารายไม่ยืนยันตัวตนหากไม่แก้ไขนะครับจะโดนตัดสิทธิ์นะครับอันนี้แจ้งให้ทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับกลุ่มที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์เงิน10000ที่ท่านเอาไว้ผ่านแอปทางรัฐนะครับ ทีนี้มาดูเรื่อง การที่รัฐบาลจะแจกเป็นเงินสด โอนเข้าบัญชีธนาคาร ในเดือนกันยายนนี้นะครับ มันจะมีกลุ่มได้เงินหมื่นที่รัฐบาลแจกเขาเรียกว่าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจตัวนี้ โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้มีสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกับ ผู้พิการนะครับ ก็จะมีคนได้เงินหมื่นที่รัฐบาลแจก และ คนที่ยังไม่ได้เงินหมื่นที่รัฐบาลแจกในเดือนกันยายนนี้มีใคร ชมและฟังรายละเอียดดังนี้ครับ กรณีใครได้เงินในเดือนกันยา ใครไม่ได้เงินในเดือนกันยาและจะได้ภายหลังฟังครับ กรณีใครที่ไม่ใช่ผู้พิการครับ และใครที่ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน อันนี้จะไม่ได้เงินหมื่นในเดือนกันยายนนี้นะครับ กลุ่มผู้ไม่ใช่คนพิการ กลุ่มผู้ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นจึงจะได้เงิน โดยจะได้เงินหมื่นหลังประกาศผลลงทะเบียนนะครับ ใครที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้แล้ว ก็รอตรวจผลการลงทะเบียนนะครับ ซึ่งรัฐบาลเลื่อนการตรวจผลลงทะเบียนไปอยู่ตอนนี้ เขาจะประกาศให้ตรวจผลลงทะเบียนเมื่อไหร่ก็ต้องตรวจผลการลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อ ได้รับสิทธิ์ หลังจากนั้นก็จึงจะเป็นกระบวนการที่รัฐบาลเขาจะเติมเงินให้ต่อไป นะครับ เมื่อได้รับสิทธิ์นะครับ ส่วนกลุ่มที่ยังไม่ลงทะเบียน คือคนที่ไม่ใช่คนพิการ คนที่ไม่ใช่ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจน แต่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐก็ยังไม่ได้ลง กลุ่มนี้รอลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ ซึ่งรัฐบาลจะประกาศให้ ลงทะเบียนด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ลงที่ธนาคารธกส ธนาคารออมสินก็ได้ครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็ได้ ลงด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ เมื่อลงเสร็จก็จะต้องมีการประกาศผลก่อนว่าใครได้ไม่ได้ และพอประกาศผลแล้วว่าใครได้จึงจะมีการเติมเงินหมื่นให้ต่อไปก็จะได้เหมือนกันครับ แต่ไม่ได้ในเดือนกันยายนนะครับ ส่วนจะได้เป็นเงินสดหรือเปล่า ตามข่าวเขาบอกว่ารัฐบาลจะทำเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตนะครับ กลุ่มนี้ครับ ต่อไปครับ กลุ่มที่จะได้รับเงินในเดือนกันยายน มี2กลุ่มเท่านั้นนะครับ ก็คือผู้พิการ ใครเป็นผู้พิการที่ บัตรผู้พิการไม่หมดอายุ และเป็นผู้มีบัตรประจำตัวผู้พิการด้วยนะครับ และท่านได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือน อันนี้จะได้เงิน 10,000 บาท โอน 25 กันยายน 67 โอนเข้าบัญชีที่ ใช้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละครับ โดยไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลนะครับ ส่วนใครลงทะเบียนไปแล้วก็ไม่ต้องตกใจไม่เกี่ยวกัน คือใครเป็นผู้พิการฟังให้ชัดนะครับ และเคยลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐเอาไว้ เพื่อรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล อันนั้นท่านไม่ต้องกังวลนะครับ พอเขาจ่ายเงินหมื่นให้ท่าน เสร็จ ต่อไปเขาจะจ่ายให้กลุ่มคนที่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ทางแอปทางรัฐ ใครได้เงินหมื่นไปแล้วเขาจะไปตัดชื่อเราออกเองตอนเขาจะจ่ายผู้ได้รับ สิทธิ์ทางการลงทะเบียนนั้น ไม่ต้องไปกังวลนะครับ อ้าวต่อไปอีกกลุ่ม คือกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิ์ สวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละครับ ใครได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ อันนี้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัล จะได้รับการโอนเงิน 10,000 บาทเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน 13 หลักไปเลยในเดือนกันยายนนี้ ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ทางแอปทางรัฐ นะครับหรือไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน ไม่ต้องลงรอรับเงินหมื่นไปเลยเวลาโอนรัฐบาลจะโอนตามเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักซึ่งเลขบัตรประจำตัวประชาชนเลขตัวท้ายสุด ใครเป็นเลข0โอน25กันยายน67เลขประจำตัวบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเลข13หลักใครตัวที่อยู่ท้ายสุดเป็นเลข1หรือเป็นเลข2หรือเป็นเลข3โอน26กันยายน67ใครเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนเลข4เลข5 6 7โอน27กันยายน67ใครเป็นเลขท้าย8หรือเป็นเลข9โอน30กันยายน67ครับ ทีนี้คนก็มีคนสงสัยว่าไอ้ดูยังไงเลขบัตรประชาชนนี่ ก็เลขประชาชน13ตัวของท่านนั่นแหละครับ ตัวที่อยู่ท้ายสุดตัวแรกไม่นับนะครับ ก็นับไปตั้งแต่ตัวที่1ไม่ใช่ตัวที่2ไม่ใช่ตัวที่3ไม่ใช่นับไปจนถึงตัวที่13ตัวที่13มันแหละเขาเรียกว่าตัวท้ายสุดดูที่ไหนดูที่ด้านหน้าบัตรประชาชนนะครับ อยู่ที่บัตรประชาชนของท่านมันจะมีชื่อนามสกุลของท่านวันเดือนปีเกิดก็แล้วอะไรก็แล้วแต่มีอยู่หน้าบัตรนั่นแหละ วันออกบัตรวันหมดอายุบัตรหน้าบัตรประชาชนและอยู่ในหน้าบัตรประชาชนเนี่ยมันจะมีเลขประจำตัวประชาชนนั่นแหละเลข13ตัวนั่นแหละ ดูตัวที่อยู่ท้ายสุดนะครับ ต้องมีบัญชีผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน13หลักด้วยนะครับจึงจะได้รับการโอนนะครับแต่ไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์เงินหมื่นดิจิทัลนี่กลุ่มนี้ได้เงินนะ ต่อไปการผูกพร้อมเพย์ บัญชีธนาคารกับเลขประชาชน13หลักครับ ผู้พิการที่ได้รับเบี้ยความพิการทุกเดือนจะได้รับเงินหมื่นโอนวันที่25กันยายนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนั่นแหละไม่ต้องผูกบัญชีธนาคารพร้อมเพย์กับเลขประชาชน13หลักนะครับไม่ต้องผูก ส่วนใครผูกไปแล้วก็ไม่เป็นไร นะครับ เงิน เบี้ยพิการทุกวันที่10ใครรับบัญชีไหนเงินหมื่นเข้าบัญชีนั้นใครที่ใช้ชื่อ ผู้พิการบัญชีผู้พิการบัญชีเจ้าของตัวเองเนี่ยเป็นคนรับเงินหมื่นเป็นคนรับเบี้ยความพิการทุกเดือนทุกวันที่10เงินหมื่นก็เข้าบัญชีนี้แหละครับ ทีนี้ใครที่ใช้บัญชีคนอื่นรับเบี้ยความพิการแทนบัญชีลูกบัญชีหลานบัญชีญาติหรือบัญชีผู้ดูแลผู้พิการรับเบี้ยความพิการแทนทุกวันที่10เงินหมื่นก็ตามไปเข้าบัญชีนั้นแหละครับ ส่วนใครที่รับเป็นเงินสดรับเบี้ยความพิการจากอบต.หรือเทศบาลเป็นเงินสด เงินหมื่นก็จะได้เงินสดตามครับอบต.หรือเทศบาลเขาจะนัดรับนะครับ ชัดเจนนะครับ และที่สำคัญบัตรประจำตัวผู้พิการต้องไม่หมดอายุด้วยนะครับ ใครหมดอายุต่อบัตรนะครับ ใครไม่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแต่ได้รับเบี้ยคนพิการทุกเดือนอันนั้นไปทำบัตรประจำตัวผู้พิการด่วนนะครับ การผูกพร้อมเพย์บัญชีธนาคารกับเลขประชาชน13หลักสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับต้องผูกพร้อมเพย์ด่วนผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนโดยเขาให้ผูกก่อนวันที่25กันยายน67ผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนหรือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนแนะนำให้ผูกวันที่20กันยายนดีที่สุดนะครับถ้าไปผูกใกล้ๆวันที่25อาจได้รับการโอนไม่ทันนะครับโดยเฉพาะกลุ่มเลขท้าย0นี่หรือกลุ่มเลขท้าย1 2 3นี่นะครับ แต่ถ้าใครที่เป็นเลขท้าย4 5 6 7หรือ89ผูกก่อนวันที่25เล็กน้อยก็ยังมีโอกาสทันนะครับ แต่ถ้าคนที่เลขท้ายประชาชน0เลขท้ายประชาชน1 2 3เนี่ยแนะนำให้ผูกวันที่20กันยา มันจะมีโอกาสโอนทัน25 26กันยายนนะครับ โอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักเท่านั้นนะครับเงินสำหรับผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับ10,000 บาทครับ โอน25 26 27 30กันยายนนี้นะครับ ทีนี้ผู้ได้รับสิทธิ์เงินหมื่นในเดือนกันยายนนี้นะครับก็คือผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนและผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนและบัตรประจำตัวผู้พิการไม่หมดอายุนะครับ ในกรณีที่วันที่25 26 27และ30กันยายนนี่โอนเงินเข้าบัญชีท่านไม่สำเร็จด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะรัฐบาลจะมีการโอนเก็บตกให้3ครั้งคือโอนในวันที่22ตุลาเก็บตกครั้งที่1 22พฤศจิกายนเก็บตกครั้งที่2 22ธันวาคมเก็บตกครั้งที่3หากวันที่22กันยายนท่านยังไม่ได้รับโอนรัฐบาลเลิกโอน ถือว่าท่านไม่รับสิทธิ์ ทำไมจึงถือว่าท่านไม่รับสิทธิ์ ก็แน่นอนละครับคนที่ไม่ได้รับการโอนในวันที่25 26 27 30กันยายนนี้จะต้องมีปัญหาด้านใดด้านหนึ่งเกี่ยวกับถ้าเป็นผู้พิการก็จะต้องมีปัญหาด้านบัตรประจำตัวผู้พิการครับเช่นไม่มีบัตร ได้รับเบี้ยคนพิการทุกเดือนแต่ไม่มีบัตรผู้พิการนะยังไม่ได้ทำบัตรอะไรทำนองนี้นะครับหรือเป็นผู้พิการ รับเบี้ยคนพิการทุกเดือนแต่บัตรผู้พิการหมดอายุทำนองนี้ เขาให้ไปทำใหม่ที่พม.จังหวัดนะครับ แก้ไขไม่เกิน3ธันวาคมผู้พิการนี่ ถ้าใครแก้ไขไว ก็ได้เงิน22ตุลาครับแก้ไขช้ากว่านั้นก็ได้เงิน22พฤศจิกา แต่ถ้าภายใน3ธันวายังไม่แก้ไข วันที่22ธันวามันก็ไม่ได้เงินคือถ้าใครแก้ไขช้าหน่อยไปแก้ไขไปปลายเดือนพฤศจิกาถึงไม่เกิน3ธันวาเนี่ยมันจะได้เงินวันที่22ธันวา ถ้าท่านไม่แก้ไขภายในวันที่3ธันวาจนถึงวันที่22ธันวามันก็ไม่ได้เงินพอไม่ได้เงินจะมาโทษรัฐบาลไม่ได้นะครับรัฐบาลเขาประกาศออกมาแล้วว่า ใครถึงวันที่22ธันวายังไม่ได้รับการโอนอีกแสดงว่าเขาเปิดโอกาสให้แก้ไขแล้วท่านยังไม่แก้ไขก็ถือว่าท่านไม่รับสิทธิ์นะครับโดยเฉพาะผู้พิการก็ต้องดูเรื่องบัตรประจำตัวผู้พิการนี่แหละนะครับ กรณีผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนนะครับก็จะต้องมีปัญหาในด้านบัญชีพร้อมเพย์นี่แหละบางคนมีปัญหาบัญชีพร้อมเพย์มีแล้วผูกเลขประชาชน13หลักแล้วแต่บัญชีมันโดนปิด ทำไมบัญชีมันโดนปิดรู้หรือเปล่า ก็เพราะว่าบางคนมีเงินน้อยมีเงินไม่ถึง100อยู่ในบัญชีทำบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักไว้นานแต่ไม่เคยไปฝากเงินเข้าเลยไม่เคยไปถอนเงินออกจากบัญชีเลยเขาเรียกว่าบัญชีไม่มีความเคลื่อนไหว คือบัญชีที่เหลือเงินน้อยๆนี่และไม่มีความเคลื่อนไหวนาน ตามหลักเกณฑ์นานเป็นปีหรือเปล่าไม่มีความเคลื่อนไหวเลยนี่ เขาปิดบัญชีได้อัตโนมัตินะครับ ทีนี้บางคนก็ไม่ทราบว่าตนเอง โดนปิดบัญชีไปแล้ว พอเขาโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนมันก็โอนไม่สำเร็จนะสิมันโดนปิดไปแล้ว เห็นไหมเขาให้ไปแก้ไขนะครับ หรือบางคนบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชน13หลักนี่ โดนล็อก ก็เพราะว่า มีเงินน้อยนี่แหละแต่ไม่ไปติดต่อธนาคารนาน เขาก็ล็อกบัญชีไว้นะ ทำนองนี้ ก็ต้องไปแก้ไขให้บัญชีมันเดินนะครับคนโดนปิดบัญชีอาจ ก็ไปปรึกษากับธนาคารว่าทำยังไง ถ้าเขาให้เปิดบัญชีใหม่ก็ต้องเปิดใหม่แล้วผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชน13หลักด้วยและยกเลิกพร้อมเพย์ตัวเก่าด้วยนะ ถ้าบัญชีโดนล็อกเฉยๆก็ไปแก้ไขกับธนาคารเขาก็จะปลดล็อกให้ทำนองนี้โดยการเอาเงินฝากเข้าอะไรก็แล้วแต่ให้บัญชีมันเดินนี่แหละครับ ในกลุ่มคนที่ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนก็จะมีปัญหาแค่2อย่างนี่แหละอย่างที่1บัญชีที่จะรับโอนคือบัญชีพร้อมเพย์นั่น1มันยังไม่ผูกพร้อมเพย์ก็ไม่มีช่องทางโอน2บัญชีที่ผูกพร้อมเพย์แล้วแต่มันมีปัญหาบัญชีไม่เดิน นี่แหละเขาก็แก้ให้แก้ไขนะ ถ้าท่านไม่แก้ไขจนถึงวันที่22ธันวายังไม่ได้รับโอนเขาก็ถือว่าท่านไม่รับสิทธิ์เขาก็ไม่โอนอีกแล้วหลัง22ธันวาเพราะนั้นใครที่มีปัญหาบัตรคนจนได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ยืนยันตัวตนใช้สิทธิ์บัตรคนจนก็ไปยืนยันนะบัญชีมีปัญหาก็ไปทำให้มันเป็นพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนให้บัญชีมันพร้อมใช้ ใครไม่ได้รับการโอน25 26 27 30กันยายนรีบไปแก้ไขก็จะได้รับการโอน22ตุลานี่แหละครับ หากภายในวันที่22ตุลาเนี่ยยังไม่ได้รับการโอนก็ต้องไปดูเรามีปัญหาอะไรก็แก้ไขอีกแก้ไขให้รับการโอนทัน22พฤศจิกา หากยังไม่ได้รับการโอนอีกก็แก้ไขให้ได้รับการโอน22ธันวานั่นมันก็จะได้เงินตามนั้นแหละ แต่ถ้าจนถึงวันที่22ธันวาไม่แก้ไข22ธันวาโอนไม่สำเร็จก็เขาไม่โอนให้อีกเพราะเขาถือว่ารัฐบาลถือว่าให้โอกาสแก้ไขนานแล้ว จนถึงวันที่22ธันวาท่านไม่ได้รับการโอนก็แสดงว่า ท่านไม่ประสงค์รับสิทธิ์อันนี้กระทรวงการคลังเขาประกาศออกมาอย่างนั้นจริงๆนะครับ มีการตรวจสอบสิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับคนที่มีสิทธิ์รับเงินก็คือผู้พิการ ที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนนะครับมีสิทธิ์รับเงินหมื่น แล้วก็ผู้ได้รับสิทธิ์บัตรคนจนเนี่ยมีสิทธิ์รับเงินหมื่นในเดือนกันยายนนี้โดยไม่ต้องลงทะเบียนรับสิทธิ์ ผ่าน แอปทางรัฐไม่ตกลงทะเบียนรับสิทธิ์ผ่านบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดก็ว่ากันไปวันที่24กันยายนนี้ทางภาครัฐเขาจะเปิดเว็บไซต์ให้ตรวจสอบสิทธิ์ สามารถตรวจได้24กันยายนเป็นต้นไปตรวจสอบสิทธิ์ตรวจอะไรครับตรวจว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินหมื่นหรือไม่มีครับ เว็บไซต์นี้เวลากดเข้าไปที่เว็บไซต์แล้วเขาจะให้พิมพ์เลขประชาชน13หลักเข้าไปแล้วก็กดตรวจสอบทำนองนี้ครับใครมีสิทธิ์รับเงินมันก็จะบอกว่ามีสิทธิ์รับเงิน ใครไม่มีสิทธิ์มันก็จะบอกว่าไม่มีสิทธิ์นี่ตรวจได้วันที่24กันยายนเป็นต้นไปนะครับ เว็บไซต์นี้ตรวจได้อย่างที่2ตรวจผลการโอนเงิน สามารถตรวจได้หลังวันโอนเงิน1วัน สมมุติว่าใครอยู่ในกลุ่มที่จะได้รับเงินวันที่25กันยายนนี่วันที่25ยังตรวจไม่ได้นะครับ ต้องวันที่26 27ไปโน่นถึงตรวจได้ เวลาตรวจก็เข้าไปตรวจผลคล้ายๆกับตรวจว่าได้รับสิทธิ์หรือไม่ได้รับสิทธิ์นี่แหละ ตรวจผลการโอน ใครโอนสำเร็จเขาก็จะบอกว่าโอนสำเร็จใครโอนไม่สำเร็จมันก็จะบอกว่าโอนไม่สำเร็จคนที่โอนไม่สำเร็จตรวจผลแล้วก็ไปแก้ไขครับ เราโอนไม่สำเร็จเพราะเหตุอะไรก็ไปแก้ไขเพื่อให้ได้เงินวันที่22ตุลานะครับ เขาจะมีการโอนเก็บตก22ตุลาครั้งที่1 22พฤศจิกาครั้งที่2 22ธันวาครั้งที่3ต้องทำให้ตัวเองได้เงินหมื่น นะครับเขาโอนเก็บตกให้ทั้ง3ครั้ง นะครับเอาละครับเว็บไซต์สำหรับตรวจสอบสิทธิ์วันที่24กันยายนจะนำลิงก์มาให้ครับ ใครไม่ชอบกดลิงก์ก็จะสอนวิธีเข้าไปกดทางโทรศัพท์ด้วยตนเอง คือจะกดตรงไหนไปตรวจเองถ้ากลัวลิงก์นะครับแต่บอกได้เลยว่าลิงก์ช่องของเราไม่ใช่ลิงก์มิจฉาชีพกดเข้าไปก็ได้ตรวจแน่นอนนะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกท่านครับที่มาดูมาฟังคลิปทางช่องโชคดีดอนยูทูบครับ มีเรื่องราวข่าวสารอะไรดีๆก็จะนำมาบอกมากล่าวกันอย่างนี้เป็นประจำครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ดูฟังคลิปเป็นประจำนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ